สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้มานำเสนอเมนู แกงส้มผักบุ้งจ้าพี่น้อง แกงส้มผักบุ้ง ใส่อีหยังแน่ ดอกแคสองสี มีสีขาวกับสีม่วง แล้วก็มีผักปัง แล้วก็ผักบุ้งแดงจ้ะ ผักบุ้งนาจ้ะ ผักบุ้งแดง ผักบุ้งนานั่นแหละ แล้วก็มีกะหล่ำปี เนี่ย กะหล่ำปีเฮานั่นแหละจ้ะ สามสี่อย่างแล้วมั้ง มีถั่วยาว มีถั่วฝักยาวพร้อม ลืมไปเนี่ย ถั่วฝักยาว ใส่ถั่วฝักยาวพร้อมเด้อ ข่อยใส่ถั่วฝักยาวพร้อมพี่น้อง แกงข่อย นี่แหละ แกงยายแก้วละ มาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย แกงยายแก้วเนี่ย เห็นบ่ ฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่า ยังทรมาน <laughs> ฮ้องเพลงแล้วข่อย นี่ เอ้ย พุ้นน่ะ แกงส้มพี่น้อง พุ้นน่ะ อุยุอุยะเลย แกงหลายเด้อพี่น้องเนี่ย ผักบุ้งสองกำแหม แล้วก็ผักปังกำหนึ่ง แล้วก็อันดอกแค 10 บาท แล้วก็มีถั่วฝักยาวกำหนึ่ง ใส่เข้าไปเนี่ย จวดจาดอยู่เนี่ย มันยุบแล้ว เดี๋ยวยายแก้วจะซิมก่อน ชิมก่อน ไม่ต้องห่มผ้า ไม่ต้องเอาผ้าคลุมหัว
รู้แล้ว
แซ่บ แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง <coughs> โอ้ย <coughs> ผู้ใดชอบส้มก็เอาส้มใส่เด้อพี่น้องเด้อ ยายแก้วมักส้มอยู่จ้ะ ยายแก้วใส่มะขามเปียกหลายอยู่ ยายแก้วมักซดแบบคล่องๆ คอแหม เขาเรียกหยัง คล่องๆ คอเนี่ย บ่ใส่น้ำปลาแดกหรอกจ้ามื้อนี้ ยายแก้วแก้เค็ม เดี๋ยวยายแก้วใส่เค็มจักหน่อยก่อน ยายแก้วชอบเค็ม เป็นนี่ ใส่ คันผู้ใดบ่ชอบเค็มก็บ่ต้องใส่เค็มหรอกเด้อ ยายแก้วมัก มักให้มันเค็มแล้วมันจะนัว มันจะนัว มันจะเพิ่มอรรถรส จะเพิ่มอรรถรส เนี่ย อยู่บ้านนาดีๆ เนี่ย เขาว่ามีกินมีตีกับบ้านเราเนี่ย อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ย แกงส้มดอกแคละเด้ออ้ายเด้อ โอ้ เนาะ ยายแก้วก็เป็นป่วงจั่งซี้แหละพี่น้อง อย่าถือสาหาความยายแก้วเด้อจ้ะ ไปเรื่อยอีฉลองช่องแฉ่งละพี่น้อง บ่มีแนวเฮ็ด ร้องเพลงเด็กกาบๆ สมัยเลี้ยงลูกอยู่อะ มันบ่นอนจักเทื่อ มันร้องแวแวแว ข้อยก็เด็กกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองอยู่จั่งซั้นแหละจ้ะ แล้วก็ดุกดุย ดุกดุย นกกระปูตูดแดงฟันชุย เป็นร้อยๆ รอบพี่น้อง นกกระตูดปูด <laughs> นกกระปูตูดแดงอยู่นั่นแหละ โอ้ย ก่อนสิหลับได้ โอ้ย ข่อยฮ้อง บ่แม่นนกกระปูดตูดแดงฟันชุยแล้ว ยายแก้วจะตาแดงหมด ยายแก้วก่อนจะร้องเสร็จก่อนลูกจะหลับ หลับเสร็จแล้วก็ยายแก้วก็ฟ้าวไปซักผ้าอ้อม ฟ้าวไปล้างขวดนม เอ้ย เลี้ยงลูกน้อยเนาะ โตขึ้นมาเขาก็หนีจากเบิด อันผู้ห่วงเราก็ดีอยู่ดอก ผู้บ่ห่วงเราอะดิ ผู้มันไม่มาดูแลเราอะติ ข่อยละงึดหลายพี่น้อง เอาลูกมาให้เฮาเลี้ยงอีก ลูกเอามาถิ่มไว้ให้เฮาเลี้ยงอีก เป็นอยู่ให้เฮามีอัน บ่ได้ให้แม่สุขสบายดอก ให้แม่ลำบากตอนแก่อีก ต้องมานั่งเลี้ยงลูกให้มัน ข่อยก็มาลำบากตอนแก่เด้พี่น้อง มาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้เขาอะ มาเลี้ยงลูกให้เขาอะ จะได้ข่อยจะสบายแล้ว ข่อยจะไปนู่นไปนี่ ไปเที่ยวหม่องโน้นหม่องนี่ ไปถ่ายคอนเทนต์ ไปถ่ายอีหยังก็ต้องมานั่งเฝ้ามันมาจากโรงเรียน ข่อย คันบ่มีลูกมีหลานอยู่เนี่ย ข่อยไปแล้ว ข่อยขึ้นรถไฟฟรีไปพุ้นน่ะ ไปโคราช ไปอีหยัง ไปนู่นล่ะ ไปขี่รถไฟฟรีเนาะ รถไฟอันเสียตังค์น้อยๆ บาทแหม ขึ้นรถไฟจากโคราชไปเชียงใหม่ ไปเชียงใหม่ ขึ้นจากเชียงใหม่มาอัน ไอ้อีหยังล่ะ ไปหนองคายยังจ้ะ ไปกลับไปกลับยังจ้ะ ข่อยไปได้เด้พี่น้อง ข่อยเป็นหยังบ่ไปบ่ได้ ข่อยไปได้เด้ โอ้ย เว้าหลายใหญ่ห้างแล้วพี่น้อง 5 นาทีแล้ว ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย แซ่บนำกันจ้า